ครับหลังจากใส่พักกลางสูตรออโต้ซิ่งใน Fortuner 2.8 ไป ต่างจากของเดิมไหมครับ
ขึ้นดีกว่าเดิม ต่างมากเลยครับ
มันเจอว่าสวัสดีครับ ผมอาร์ทซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Fortuner นะ 2.8 นะฮะคันนี้มาจัดชุดท่อสูตรเสียงซูเปอร์คาร์นะฮะ เดี๋ยวลองไปฟังนะฮะว่าหม้อสูตรของเราเนี่ยทั้งวิ่งและก็ดังเนี่ยเสียงจะเป็นไงนะครับ เอาเลย โอเค มาแล้ว ตามนี้นะฮะ เสียงบนรถทำเครื่องเลยครับ สนใจไงมาอาร์ตซิ่งได้ครับ ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากใส่พักกลางสูตรออโต้ซิ่งใน Fortuner 2.8 ไป ต่างจากของเดิมไหมครับ
ขึ้นดีกว่าเดิม ต่างมากเลยครับ
มันเจอว่าเดิมนะฮะ คือของเดิมอ่ะเขาใส่มาเป็นไส้ตรงนะฮะ แล้วก็ไม่มี cat แล้ว แล้วทีนี้รถคันนี้ไม่ได้จูนหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนโทโบนะฮะ พอเป็นรถเดิมเนี่ยเขาบอกว่า แบบเติมน้ำมันกินมาเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ของเดิมมันบอกว่า น้องเขาบอกว่า500วิ่งได้2วันใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับ
มันก็กินมาเดิมนะฮะ เพราะว่ารถมันไม่มีแรง torque ไม่มีแรงอะไรเลยทีนี้เปลี่ยนพักกลางอันนี้เข้าไปอ่ะ ก็ช่วยให้กดแบบแล้วเจอกำลังเจอ torque กว่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถเพื่อนๆที่ใช้รถเกียร์ออโต้ ดีเซลนะครับ จะอัพเทอร์โบหรือไม่อัพเทอร์โบเนี่ยลองมาไล่พักกลางสูตรของเราดูนะฮะ เรามีสูตรทั้งแบบเงียบวิ่ง และก็ดังวิ่งแบบคันนี้นะครับ สนใจยังไงลองมาอาร์ตซิ่งดูครับ ขอบคุณครับ